สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนู ชากุหลาบกาแฟ รับรองว่าสูตรนี้ดีทอขั้นสุดแน่ๆค่ะ หอมทั้งกลิ่นกุหลาบแล้วก็ได้ทั้งรสชาติกาแฟทานไปแล้วเนี่ยระบายดีเลย วัตถุดิบหลักแน่นอนค่ะ จะต้องเป็นชากุหลาบตรามือนะคะ มีจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ หรือในแมคโครก็ได้ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชาอู่หลงผสมกลิ่นกุหลาบเรามาเตรียมภาชนะสำหรับชักชากันถุงกรองชา เน้นย้ำตลอดว่าต้องลวกน้ำร้อนทำความสะอาดก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเริ่มกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์ ชากุหลาบตรามือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ชักชาสลับไปมา สามถึงสี่ รอบ แล้วลิก็จะแช่ชาเอาไว้แป๊บหนึ่ง สอง นาที ใครชอบเข้มมากกว่านี้แช่นานกว่านี้ได้นะคะ หรือถ้าใครทุ่มทุนสร้างจะตักผงชากุหลาบมากกว่านี้ก็ได้ ครบ สอง นาทีมาบีบสกัดน้ำชาจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร จ้า กลิ่นชากุหลาบหอมมากๆ จากนั้นแก้วนี้ลิจะเติมนมข้นจืดลงไปในชากุหลาบเลย สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะทำแยกชั้นเป็น two-tone เรามาทำชั้นล่างกันบ้าง กาแฟสำเร็จรูปที่ หนึ่ง ช้อนชาตักแบบพูนๆได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายตัก หนึ่ง ช้อนชาพูนเช่นกัน และครีมเทียม หนึ่ง ช้อนชาตักแบบพูนได้เลยนะ น้ำร้อนค่ะแบบเดือดจัดๆเลย สี่สิบ มิลลิลิตร ละลายผงกาแฟน้ำตาลครีมเทียมให้เข้ากับน้ำร้อนดี ที่เราจำเป็นต้องใส่ครีมเทียมลงไปด้วยเพื่อที่จะไปลดความฝาดนิดๆของชากุหลาบค่ะ ให้ดื่มง่ายขึ้นเติมด้วยนมข้นหวานลงไปอีก สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมชั้นล่างให้ละลายเข้ากันดีจ้า เราก็จะได้กาแฟเข้มๆแล้วทีนี้ก็เอาไปเทใส่แก้ว สิบหก ออนซ์ เติมน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย แล้วก็อัดแน่นๆได้เลยนะจ๊ะ เขาจะได้แยกชั้นเป็น two-tone เป๊ะๆ ลดช่องว่างน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุด อันนี้สำคัญนะคะ เพราะมีผลต่อการแยกชั้น เราก็เทชากุหลาบด้านบนลงไปอย่างเบามือจ้า เทวนแบบนี้เขาก็จะแยกชั้นให้แบบสวยงาม เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะว่าแยกชั้นเท่ากันตลอดแก้วเลย ต่อที่สูตร สิบแปด ออนซ์ ตักผงชากุหลาบที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ตักแบบพูนขึ้นมาก็ได้นะ ถ้าใครอยากได้ชาเข้ม ใส่น้ำร้อนลงไปที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ชักชาสลับไปมา สามถึงสี่ รอบ ยกสูงๆก็ได้นะ กลิ่นชาคือจะหอมฟุ้งไปทั่วเลยจ้า จากนั้นก็แช่ชาไว้ก่อน สอง นาทีค่ะ มาบีบสกัดน้ำชาจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดใช้ทั้งหมด สามสิบห้า มิลลิลิตร แต่แก้วนี้ลิจะใส่ผสมชากุหลาบแค่ สิบห้า มิลลิลิตร เท่านั้นนะคะ ทำหลายๆแนวให้ดูค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาเองว่าเราชอบแบบไหน ตักผงกาแฟสำเร็จรูปที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งแบบพูนๆได้เลยค่ะ น้ำตาลเหมือนกันเลยก็คือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ครีมเทียมก็เช่นกันนะจ๊ะ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งจำง่ายๆเลยว่ากาแฟน้ำตาลครีมเทียมสูตรนี้เราจะตักเท่ากันนะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำร้อน สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ละลายผงกาแฟน้ำตาลครีมเทียมให้เข้ากับน้ำร้อนดี อย่างสุดท้ายก็จะเป็นนมข้นหวาน สี่สิบ มิลลิลิตร เกลี่ยออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยเลย แล้วก็ผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมนมข้นจืดที่เหลือจำได้ไหม เหลือประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ผสมลงไปกับกาแฟได้เลย แล้วก็เทเครื่องดื่มชั้นล่าง จากนั้นตามด้วยน้ำแข็งค่ะ อัดลงไปให้แน่นๆได้เลยนะคะ สีชมพูของชากุหลาบแก้วนี้ก็จะเข้มกว่าแก้วแรกค่ะ เนื่องจากว่ามีนมข้นจืดน้อยกว่า แล้วเราก็จะ top ด้วยฟองนมนะคะ ให้ดูน่ารักน่ารักลงไปอีก ใครจะโรยกลีบกุหลาบด้านบนก็ได้นะ น่ารัก cute ๆดึงดูดสายตา ต่อกันที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ชากุหลาบตรามือ สอง ช้อนโต๊ะ เทน้ำร้อนลงไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ชักชาสลับไปมา สามถึงสี่ รอบ เหมือนเดิมจ้า แช่ชาเอาไว้เลย สอง นาที ครบเวลามาบีบสกัดน้ำชาได้ประมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นเราก็มาทำชั้นล่าง กาแฟสำเร็จรูป สอง ช้อนชาเลือกแบบยี่ห้อที่ร้านเราสะดวกใช้ได้เลยค่ะ น้ำตาล สอง ช้อนชา และครีมเทียม สอง ช้อนชาพูนๆได้เลยนะ น้ำร้อนค่ะใส่ลงไป ห้าสิบห้า มิลลิลิตร คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดี ปิดท้ายด้วยนมข้นหวาน สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ผสมเข้ากันสูตรนี้ใส่ของหวานค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากรสกาแฟก็ขมค่ะ รสชาติของชากุหลาบก็ซ่าๆ เราก็เลยใช้ความหวานเข้าสู้ไปด้วย นมข้นจืดใส่ลงไป สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็เติมน้ำแข็งอีกนิดนึงค่อยเทชากุหลาบด้านบน อันนี้เราทำแยกเป็น สาม ชั้นนะคะ ใครถูกใจแก้วไหนโหวตในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าชอบวิธีชงแบบไหนมากที่สุด ก็จะมีความสวยงามน่ารักแตกต่างกันไปค่ะ แก้วนี้คือจะไล่ layer สีได้ดีมาก complete เสร็จพร้อมเสิร์ฟ สาม แก้ว อย่าลืมไปดูต้นทุนท้ายคลิปก่อนตั้งราคาขายนะจ๊ะ ก่อนดื่มเราก็ต้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อรสชาติที่ดี แจ้งลูกค้ากันด้วยนะ เผื่อเขาไม่รู้ รสชากุหลาบกับรสกาแฟคือลี่ทำมาแบบสูสีกันมากนะคะ ให้ได้กลิ่นทั้งกาแฟและชากุหลาบเท่ากันเลย กลิ่นชาแบบหอมฟุ้งขึ้นจมูกขณะกลืนในลำคอก็ยังได้กลิ่นชาอยู่นะคะ รสชาติแบบสไตล์เข้มของชากุหลาบมีความซ่านิดๆเบาๆ ความหวานกลางๆกำลังพอดีไม่ได้ทำหวานแหลมมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งรสชาติเนี่ยสามารถไปปรับสูตรกันได้ตามความชอบของลูกค้าในพื้นที่ได้เลย สูตรนี้รับรองทำออกมาแบบดื่มง่าย แต่ก็ยังคงความเข้มของชาแล้วก็กาแฟเอาไว้อยู่นะคะ น่าจะถูกใจหลายๆคนลองดู